เป็นยังไงกันบ้างคะทีมลิลลี่ชาวไทยมาดามลิซ่าทำเกาหลีมุง อุ๊ย เรื่องนี้ลิลลี่ชาวไทยมีสิทธิ์ไหมคะ กับมาดามลิซ่ามาตอบเองซะเลยค่ะ ในวันนี้ 29 มิถุนายนตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะลิซ่าได้มีการเปิดขายเสื้อผ้ามือสองค่ะ โดยรายได้ทั้งหมดนี้จากการขายจากกิจกรรม One Day Lisa Closet Sale Flea Market นะคะลิซ่าก็จะนำไปบริจาคให้กับ Good Neighbor ค่ะ ก็เป็นองค์กรของ NGO ที่ดูแลสิทธิเกี่ยวกับเด็กๆ ซึ่งเงินทั้งหมดก็จะบริจาคให้กับองค์กรนี้ เพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่กาซาต่อไป ไม่ว่าจะเป็นทั้งการศึกษาภัยพิบัติ ความอดอยาก โดยองค์กรดังกล่าวนี้ก็เปิดมาตั้งแต่ปี 1991 แล้วล่ะค่ะ ลิลลี่นี้นะคะบอกว่า เราจะได้เห็นเสื้อผ้าของน้องลิซ่าพร้อมกับจะได้เจอตัวจริงของน้องลิซ่าด้วยสิ่งที่ดีๆ กลับมาช่วยกันนะคะ ช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญด้วยกัน บริจาคกับแฟนๆนี้ค่ะ แฟนๆต่างก็ออกมาชื่นชมโปรเจกต์ดังกล่าวนี้เป็นอย่างมาก บอกว่าทางได้เคลียร์เสื้อผ้าเคลียร์ของทุกอย่างของลิซ่าด้วย แล้วก็มีแต่แบรนด์ดีๆทั้งนั้นเลยนะ แล้วราคาก็สามารถจับต้องได้ทว่าอย่างนั้นไม่ใช่ว่าใครที่ไหนจะเลือกซื้อกันไปง่ายๆนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ชีลิซ่ากลัวการหิ้วกลัวการไปแอบขายต่อที่ราคาสูงๆค่ะ เพราะทางทีมงานในกิจกรรม One Day Lisa Closet Sale Flea Market นี้เป็นการจัดแบบมีระบบเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะว่าเป็นแบบ Flea Market นะคะ มีการลงทะเบียนไม่ต้องแย่งกัน มีการจัดระเบียบในการซื้อ มีการจำกัดจำนวนในการซื้อจำนวนชิ้นนะคะ เพราะว่าเป็นการป้องกันเพื่อนำไปขายต่ออะไรอย่างนี้ลิซ่ารอบคอบและใส่ใจเป็นอย่างมากเลย ก็ทำให้บรรยากาศค่ะเต็มไปด้วยความชิลๆไม่แย่งกันซื้อ เลือกซื้อแบบสบายๆทั้งบรรยากาศแล้วก็เงินในกระเป๋าด้วย แฟนๆก็ได้มีการแชร์กัน แล้วก็ได้มีการทวิตนะคะ บอกว่าราคาลดแหลกหันราคาสุดๆเลย แต่ละแบรนด์นี่คือแบรนด์เนมแท้ทั้งนั้น แล้วก็ราคาก็สบายกระเป๋า แถมก็ยังได้ร่วมทำบุญอีกด้วย ถ้าจัดที่ไทยนะ ตลาดแตก โอ้โห อย่างเสื้อจัสตินนี้ ตลาดนัดลิซ่า ขายตัวละพัน ซึ่งนำมาขายนี้ราคาก็ดีๆทั้งนั้น ตีเป็นเงินไทยก็หลักพันกว่าบาทเอง อย่างซีลินเอง 2-3 พันกระเป๋าหมื่นกว่าบาท มาขายหลักพันราคาก็หลักพันทั้งนั้น เรียกได้ว่าแบรนด์ดีๆเป็นอย่างมาก แล้วทีนี้เจ้าตัวก็ได้มาที่บับเบิลนะคะ มีแฟนคลับบอกว่าอย่างเสื้อฮูดนี้แฟนคลับได้มาแล้วนะ แล้วก็มีแถมขนแมวมาด้วยลิซ่าบอกว่าเป็นของแถมอะไรอย่างนี้ แล้วก็บอกว่ามีโอกาสที่จะเปิดที่ไทยบ้างไหมคะลิซ่าบอกว่า ต้องขอสะสมใหม่อะไรก่อนนะ แอดมินคิดว่าแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วเราก็มาทิ้งท้ายกับสื่อเกาหลีใต้ไม่ปล่อยเบอร์ลิซ่านะคะ ทั้งลาวอินสตาแกรมของน้องลิซ่าค่ะ ได้มีการมาแชร์ข่าวนะคะเรียกได้ว่าสื่อเกาหลีใต้ไม่ปล่อยเบอร์มาติดตามข่าวรายงานข่าวตลอดทั้งอินสตาแกรมนะคะ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ เราก็จะได้เห็นตลาดนัดลิซ่านี่คือของใช้ส่วนตัวลิซ่าทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าเรียกได้ว่านำมาให้แฟนคลับกิมจิได้เลือกซื้อได้ตามสบายกันเลยละค่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยที่แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและก็แชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ